ไอ้ตังขึ้นไปเดี๋ยวเขารู้หมด
ไม่ขึ้นไปทักเปล่าบอกเป็นไงมันเล่นไอ้
แบกกันเลยเหรอ
เฮ้ยรถมารถมารถมา
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยตั้งนานไม่มีรถเอาเลยพี่เดี๋ยวสับที่ก่อน
ไอ้เหี้ย เวฟเอาปืน
เอาแล้วเอาแล้วพี่เอาแล้ว
ไอ้เหี้ยตั้งนานไม่มา
เป็นลูกระเบิดนะพี่เวฟ ลูกระเบิดของแม่นๆยิงยิงยิงลูกระเบิด
ยิง ยิง
แถบไหนเนี่ย
ไม่ยิงดิยิงปืนกลยิงปืนกล
เอาเลยพี่เอาเลยไอ้เหี้ย
แถบพี่เวฟแถบพี่เวฟแถบพี่เวฟดิพี่เวฟให้พี่เวฟยิงไงนี่
ลูก ไอ้ลูก ลูกระเบิดลูกระเบิด
ลูกระเบิดพี่เออผมยิงให้ผมยิงให้ผมยิงให้
ลูกระเบิดอยู่ในรถ อยู่ในรถอยู่ในรถ พร้อมยังตังพร้อมยัง
ตังยิงนะ
พร้อมพี่พร้อมพร้อม
หนึ่งสองยืดเลยยืดเลย
ตังยิง ยิง อุ้ย
ตายตาย
เรียบร้อยตายหนึ่งเอ้ย
เรียบร้อย ตายเอาตายหมด
ตายสองตายสอง
ตายสอง
ตายสอง
รอรอ ลงเลยลงเลยเดี๋ยวผมลงเลยพี่ลงเดี๋ยวผมลงเลย
อย่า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 พี่ตามไปก่อนตามไปก่อนไหม
ไม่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 
พี่จะโดนมัน snipe นะ
ถ้ามันมาเดี๋ยวยิงมันเลยเดี๋ยวถ้ามันมายิงเลย
พี่จะโดนมัน snipe ดิตามไปก่อนพี่มันเจ็บมันเจ็บหมดรถเลยผมยิงโดนกลางลำเลย
ไม่ไม่ไม่
เอาปืนขึ้นรถก่อนเอาปืนขึ้นรถก่อน
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ตังลงไป search ตังลงไป search เดี๋ยวพี่เอารถบล็อกให้ ไปไปไอ้ตังลงดิตังลงฝั่งซ้ายเออลงไป search เว็บ
อ่าผมผมถือปืนยิงรอ
ไม่ไม่เออเว็บเว็บลอง บังไอ้ตังอยู่
ไอ้เหี้ยเอาเรื่องวะ
เยี่ยไม่ไม่กลับมาวนหรอกไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ตั้งนานไม่มา
ไอ้เหี้ย ตั้งนานแม่งไม่มา
ชื่ออะไรวะ
search เลย search เลย
เว็บเว็บเว็บไม่ต้องโผล่ไม่ต้องโผล่ลากขึ้นรถเลยลากขึ้นรถเลย
พี่เวฟช่วยลากเลยพี่เวฟลากไปผมไป search ตัวโน้น
ลาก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 
ไปไป search เลยพี่เราเอง
ลากยัง
ไปพี่หมดแล้ว
ตังไปตังไป
โอ้ยชุดกากเองพี่
วิ่งซ้ายขวาหน่อยวิ่งซ้ายขวาหน่อย
ช่างมัน ไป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 
วิ่งซ้ายขวาหน่อยวิ่งซ้ายขวาหน่อย ไอ้เหี้ยเจ็บอ่ะกูบอกเลยแต่ <laughs> โดนลูกระเบิด
สองตัว
ไอ้เหี้ย ไม่ตังมันยิงแบบยิงแบบไม่ไม่ได้โดนตัวรถตรงๆไง อ่ะ
มาพี่เขาอยากมันนะมาเอาปืนมันไปก่อน
ขยับรถเข้าไปอีกพี่
โอ้ยเหี้ยปืน
ผมลากไม่ได้
ไม่จะบังไอ้ตังจะบังไอ้ตังจะบังไอ้ตังเดี๋ยวมันโดนในเวฟไม่ใช่หรอก อ่ะเร็ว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 
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยตั้งนานไม่มาเย็ดเข้
ไอ้เหี้ยแม่งพอดีเลย
เวฟลากขึ้นหน่อยพี่เวฟลากขึ้นหน่อยเดี๋ยวขึ้นรถพี่เวฟลากขึ้นหน่อย
เร็วเร็ว ลากเลยลากเลย
ไปอีกพี่ใกล้กว่านี้ ไม่โดนของ
ไม่ให้ให้ตังขึ้นก่อน
ไปพี่ไป
ไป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 
ใกล้กว่านี้พี่ใกล้กว่านี้
ถึงแล้วเนี่ย
ไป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 
ไปเลยไปเลย ไปลุยลุยกลับกลับกลับทางนู้นเลย
ไอ้เหี้ยได้สองคิวไอ้สัตว์เอ้ย
เอ อได้สองตัววันนี้
กลางลำเลยอ่ะตุ้ม
ตังเลตัง reload ตัง reload ลูกกระสุน ไอ้ reload ลูกระเบิดอยู่ในรถ
ได้พี่ได้
เดี๋ยวผม reload เอ็ม เค สิบแปด ก่อน ไอสัตว์ลูก เอ พี เข้าเหมือนกันแหละเมื่อกี้
ตั้งนานไม่มาเย็ดเข้มันจอดอยู่แถวนี้แหละจอดทำแผลอยู่แถวนี้แหละ
ไหนวะพี่ลูกระเบิดไม่เห็นวะ
อยู่ในรถอยู่ในรถ ข้างบนข้างบน ไอ้อยู่ตัวอยู่ข้างกางเกงอ่ะ
อ๋อเจอละ
เดี๋ยวได้ปืนเยอะอยู่กลับเลยก็ได้พี่ไม่อยู่หรอก
เหี้ยไปไหนแล้ววะ ไม่ไม่มันเจ็บมันต้องจอดพันมันเจ็บ
ใช่ไม่งั้นมันตายพี่ไม่งั้นมันตายมันต้องจอดทัน
เออมันต้องจอดพัน โดนประชิดขนาดนั้น รถเราโดนป่าวะรถเราไม่โดน
ไม่โดนเลยมันยิงไม่โดนรถเราเลย
ไม่โดนพี่
หาไม่ลูกระเบิด ไอ้เหี้ยหาตัวแม่งที่ไปไหนแล้ววะ
ไม่โดนพี่ผมแม่นผมยิงอัดเข้ากลางลำอ่ะตึ้มไอ้เหี้ยตายตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเลือดตกตาย
เออ <laughs>
เอ้ยมันน่าจะอยู่แถวนี้นะมันน่าจะอยู่แถวนี้
มันน่าจะเลี้ยวเข้าป่าไปแล้วพี่
ไอ้เหี้ยพอเปลี่ยน ไม่ไม่มันตรงเมื่อกี้มันตรง เลี้ยวเข้าป่าหลังบังเกอร์เนี่ยเตรียมตัวนะ ไอ้เหี้ยเสือกตามกูมานะและโอ้โหทุกทีเลยพอไม่ได้พอไม่ได้เป็นคนยิงแม่งเจอรถ
ไอ้เหี้ยอย่างได้อะคอนเทนต์แม่งมาเลยอะ
สองคิวอ่ะ
อัดไว้ป่ะเมื่อกี้อัดไว้ป่ะ
double kill
อัดพี่อัดอัด
เอฟอัดไว้ป่ะ เออไอ้เหี้ยอย่างฮา
ได้ได้คอนเทนต์เลยวันเนี้ย ไอ้เหี้ยตั้งนานไม่มา
พอกูจะกลับมามาเลย
เอาเรื่องผมบอกแล้วมันมีตัวมาวันเนี้ยที่เนี้ย
ไม่อยู่
ผมว่ามันน่าจะมาฟาร์มปะ
โอ้ไอ้เหี้ยมาครับ
เออมันน่าจะมาฟาร์ม
มัน มันจะเลี้ยวขวาเมื่อกี้เออ
ช่างมันพี่เราได้ของแล้ว
รถอยู่ไหน
ไปดักที่เดิมไหมล่ะ
เออมันจะดักเราก่อนอะเดี๋ยวเราเนี่ย
กลับบ้านเลยก็ได้พี่
วนดูสักนิดหน่อย
บ้านเลยปะ เดี๋ยวกลับบนดูก่อนพี่
บ้านเลย เดี๋ยวก็เจอกลับบ้านอะขากลับอะ
เนี่ยพี่ยังไงมันต้องจอดพันเผลอๆแม่งไม่หายแล้วมันปืนระเบิดมันสีอะไรวะพี่
ทีสี่ทีสามมั้ง แต่มันแดงทั้งตัวรู้แค่นี้แหละ
ไม่ซีสามก็ซีสี่อะ
อยู่แถวนี้แหละแต่มันตรงมาเมื่อกี้ ใช่เปล่าวะ มันไม่ใช่ไม่ใช่